สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูตัวนี้นะครับ มันเป็นถุงเท้า ข้างในมันเป็นเจล ออกแนวเป็นเจลซิลิโคน ยุ่นๆหน่อย เอาไว้ใส่ที่ส้นเท้า ก็หาซื้อได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ราคาประมาณ สามสิบ บาท หรือว่าถ้าซื้อใน Shopee ก็น่าจะได้ราคาถูกกว่านี้ ตัวนี้ใช้ดีอยู่ เลยมาแนะนำ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน หลังจากที่แกะกล่องออกมา เราก็จะเจอเป็นนี่ตัวถุงเท้านะครับ เนื้อก็จะบางประมาณ ไม่น่าจะถึง ห้า มิลมั้ง เป็นเนื้อหยุ่นๆ ยืดได้ ยืดหยุ่นได้ดี ก็ตัวนี้ผมใช้มาแล้วประมาณเดือนหนึ่ง นี้เป็นอย่างนี้นะครับ เราจะใส่เท้าเข้าไปทางนี้ที่เป็นส่วนโค้ง อ่า มันก็จะเป็นล็อกอยู่ตรงข้อเท้า อันนี้ก็คือส้นเท้า ตรงเนี้ยมันจะช่วย support ได้ดีเลย แต่มันก็พังไวเหมือนกัน ก็วิธีการดูแลรักษาที่ทำให้มันพังช้าลงนะ สำหรับผมก็คือใส่ตัวเนี้ยที่เท้าก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ถุงเท้าทับ มันจะช่วยให้รองเท้าเนี่ยฟิตมากขึ้น ส้นเท้าที่หลุดสำหรับบางตัวรองเท้าบางตัวเนี่ย มันก็จะแน่นมากขึ้นไม่ค่อยหลุด อ่า เมื่อกี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับ แล้วก็กระชับดี แต่ข้อเสียของมันก็คือใส่แรกๆมันจะรู้สึกแปลกๆหน่อย มันยุ่นๆเหมือนไม่ค่อยมั่นคง มันจะรู้สึกด้วยตัวเนื้อเจลมันขยับได้เนาะ มันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ไปสักพักหนึ่งเนาะ มันถึงจะรู้สึกชินขึ้น แล้วก็จะรู้สึกดี สองด้านนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยนะ ข้อดีของมันก็คือทำให้เรายืนนานๆได้สบายส้นเท้ามากขึ้น สำหรับคนที่ปวดส้นเท้านะครับ หรือคนที่เดินบ่อยๆ แต่ไม่ใช่เดินทั้งวันนะ ที่เท่าที่ผมลองเนี่ย ถ้าแค่เดินบ่อยๆเนี่ยใช้งานได้ดีเลย แต่ถ้าเกิดเราเดินทั้งวันเนี่ย มันก็ช่วยไม่ค่อยได้เหมือนกัน สำหรับคนที่ปวดส้นเท้าอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นว่าบางทีรองเท้าอาจจะ support ไม่พอ หรือว่าตัวรองเท้าเนี่ยพื้นมันบาง ตัวนี้ก็ช่วยได้ ก็หาซื้อได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย หรือ Shopee เลยครับ ง่ายมากๆ